สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะพาเพื่อนมาทำผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ รสดีนะคะ แล้วแต่คนจะเรียกเลยนะคะ สูตรนี้สามารถทานได้สำหรับคนที่รักสุขภาพ แล้วก็เป็นคีโตนะคะ เป็นสูตรคีโต เพราะเรากำลังทานคีโตอยู่นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งคนรักสุขภาพ แล้วก็ ท่านที่ทานคีโตเลยนะคะเพื่อน โอเคนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะก่อนที่จะไปดูวิธีทำเราขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้แม่บ้านฝรั่งเศสด้วยนะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ไปดูเครื่องปรุงกันก่อนเลยนะคะ วัตถุดิบมีดังนี้ค่ะ เนื้อหมูไม่ติดมัน 500 กรัมค่ะ เกลือชมพู 330 กรัมค่ะ หัวหอมใหญ่ 160 กรัม ใครจะใช้หัวหอมแบบไหนก็ได้นะคะ รากผักชี 30 กรัมค่ะ กระเทียม 100 กรัมค่ะ พริกไทย 20 กรัมค่ะ น้ำตาลหญ้าหวาน 40 กรัมค่ะ ปริมาณน้ำหนักที่เรากล่าวไปข้างต้นคือยังไม่ได้อบแห้งหรือว่า คั่วให้แห้งนะคะ เพื่อนพวกเนื้อหมูแล้วก็หอมกระเทียมต่างๆนะคะ หั่นหมูเป็นชิ้นเส้นๆนะคะ เพื่อนหั่นบางที่สุดเลยนะคะ จะได้แห้งไวๆค่ะ เวลาเราตากนะคะ ตามรูปเลยนะคะ จากนั้นนำขึ้นตะแกรงไปตากแห้งค่ะ ตากแดดหรือว่าใส่เครื่องอบแห้งก็ได้นะคะ แห้งแล้วก็จะได้แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็มาคั่วกระเทียมให้แห้งเลยนะคะ หัวหอมก็ทำเช่นกันค่ะ พักไว้ให้เย็นจะแห้งและกรอบมากขึ้นนะคะ ขั้นตอนแรกเราจะบดเนื้อหมูให้ฟูก่อนนะคะ ค่อยๆบดลงไปนะคะเพื่อนเพราะว่าแล้วแต่เครื่องของแต่ละคนนะคะ ความแรง แล้วก็เราจะบดพร้อมกับรากผักชีอบ เป็นรากผักชีตากแห้งนะคะ หรือใครจะอบแห้งก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ เพื่อนก็จะละเอียดประมาณนี้นะ เครื่องเราก็ ไอตรงรากผักชีอาจจะเหลือนิดๆนะคะ เพื่อน คือบดได้แค่นี้นะคะ ใครระบดได้ละเอียดมากกว่านี้ก็จัดการไปเลยนะคะ นำมาเทใส่กระทะนะคะ เพื่อนเดี๋ยวเราจะไปคั่วกันค่ะ เปิดไฟอ่อนนะคะคั่วจนสุกหอมขึ้นมาแห้งๆอะค่ะเพื่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันค่ะ ตอนนี้ก็แห้งดีแล้วนะคะเพื่อนเดี๋ยวเราจะปิดเตานะคะ อย่าลืมนะคะคนตลอดนะคะเพื่อนๆต้องคอยคนเขาสีเขาก็จะเปลี่ยนเข้มขึ้นมานะคะ ในคลิปอาจจะดูไม่ค่อยเข้มแต่เวลาทำนะคะเพื่อนเราจะเห็นทันทีว่า ใช้ได้แล้วนะคะ สีเขาจะเข้มขึ้นค่ะ จากนั้นเราจะปั่นเกลือให้ละเอียดก่อนนะคะเพื่อนเพราะว่าเรามีแต่เกลือเม็ดใหญ่นะคะใครมีแบบป่นๆก็ไม่ต้องปั่นนะคะ เกลือละเอียดดีแล้วเราก็พักไว้ก่อนนะคะเพื่อน จากนั้นปั่นกระเทียมค่ะ หัวหอมค่ะทุกอย่างต้องแห้งสนิทกรอบเลยนะคะเพื่อนแห้งกรอบเลยนะคะ จากนั้นก็เติมพริกไทยลงไปเลยค่ะพริกไทย น้ำตาลนะคะ แล้วก็เกลือที่เราบดไว้นะคะ ใส่ผสมกันลงไปเลยค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะเราก็จะเอามาเทใส่กระทะค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อน สูตรนี้เราใช้เป็นพริกไทยดำนะคะสีอาจจะเข้มนิดนึง แต่เพื่อสุขภาพนะคะเพื่อนแต่ใครไม่มีก็ใช้พริกไทยขาวก็ได้ค่ะ เดี๋ยวคนให้เข้ากันแล้วเดี๋ยวเราไปจัด ใส่โหลกันนะคะ ตอนนี้เราก็จัดใส่จานใส่ชามแล้วก็โหลเรียบร้อยแล้วนะคะโหลหนึ่งก็ได้ประมาณ200กรัมสูตรนี้ได้ประมาณ 500-600 กรัมนะคะหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ